อุ้ย
คิดสนุกยกกำลังจ๋า
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนพบกับรายการคิดสนุกยกกำลัง3แบบไม่ไร้สาระวันนี้นะครับพี่ตาตามมากับสถาบันสอนเทควันโดอีกหนึ่งสถาบันที่น่าสนใจในจังหวัดปทุมธานีของเรานั่นเองแหละแล้ววันนี้ฮะพี่ตาตาจะพาน้องๆไปหรรษากับกิจกรรมอะไรบ้างไปชมไฮไลท์กันเลย จากความน่าสนใจของสถาบันนี้ทำให้พี่ตาตาอดไม่ได้ครับที่จะนำเสนอให้น้องๆและก็ผู้ปกครองเนี่ยได้รู้จักกับสถาบันแห่งนี้นั่นก็คือสถาบันรังสิตสตาร์นั่นเองหลายเทปที่ผ่านมาพี่ตาตาก็ได้พาน้องๆและผู้ปกครองชมสถาบันสอนเทควันโดมาก็ 2-3 ที่แล้วและอีกอย่างเนี่ยก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเทควันโดไปพอประมาณคงยังจำกันได้บ้างเนาะอย่างเทปที่เกี่ยวกับเทควันโดที่ผ่านมาพี่ตาตาก็พาน้องๆไปที่โอลิมปิกยิมเมืองทองธานีแล้วยังไงล่ะครับ แล้ววันนั้นเองน้องๆที่โอลิมปิกยิมก็ได้ทำการต่อสู้โชะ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 ให้ดูด้วยแหละพี่ตาตาจำได้แม่นมากแล้วก็มันด้วยนะพี่ตาตานะฮะยังนึกภาพความประทับใจที่นั่นอยู่เลยเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาน่ารักครับแต่ยังไงวันนี้การโชว์ความสามารถของน้องๆในช่วงสุดท้ายที่รังสิตสตาร์แห่งนี้พี่ตาตาไม่ได้ให้น้องๆเขาต่อสู้กันแล้วล่ะกลัวน้องๆเขาเจ็บตัวรอบนี้พี่ตาตาจะทำอะไรนั่นเหรอต้องติดตามวันนี้เลยฉะนั้นต้องสัญญากับเราก่อนนะครับว่าจะหรรษาแบบยกกำลัง3ร่วมกันน่าจะบอกให้พี่ตาตาการันตีเลยว่าการเรียนเทควันโดแสนสนุกและได้ประโยชน์กับที่นี่แน่นอน และนี่ก็คือรังสิตสตาร์เทควันโดมาไม่ยากเลยครับอยู่ที่ตลาดรังสิตนี่เองเดี๋ยวช่วงหน้านะครับน้องๆจะได้หรรษาไปกับการเรียนเทควันโดที่เด็กๆนิยมกันมากในขณะนี้และจะได้รู้ว่าการเรียนเทควันโดของที่นี่นะฮะแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างห้ามพลาด
อุ้ย
คิดสนุกยกกำลังจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูตลอนชิมวาไรตี้ดีๆสำหรับคนรักอาหารค่ะ
คู่หูตลอนชิม รักอาหาร
เตรียมพบกับ Dot Internet อินเทอร์เน็ตความเร็วเสถียรพื้นที่ให้บริการจังหวัดปทุมธานี บ้านเอื้ออาทรคลองหนึ่งหมู่บ้าน 200 ปี ตลาดรังสิต พื้นที่ให้บริการจังหวัดนนทบุรี ซอยรัตนาธิเบศร์ซอยแผ่นดินทอง หมู่บ้านศิวะ หมู่บ้านสุภาลัย ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี สำหรับลูกค้า MLS Cable TV มีโปรโมชั่นพิเศษที่นี่เร็วๆนี้ เตรียมพบกับ Dot Internet อินเทอร์เน็ตความเร็วเสถียรพื้นที่ให้บริการจังหวัดปทุมธานี บ้านเอื้ออาทรคลองหนึ่งหมู่บ้าน 200 ปี ตลาดรังสิต พื้นที่ให้บริการจังหวัดนนทบุรี ซอยรัตนาธิเบศร์ซอยแผ่นดินทอง หมู่บ้านศิวะ หมู่บ้านสุภาลัย ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี สำหรับลูกค้า MLS Cable TV มีโปรโมชั่นพิเศษที่นี่เร็วๆนี้
อุ้ย
คิดสนุกยกกำลังจ๋า
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการพร้อมหรือยังเอ่ยน้องๆครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความน่ารักทั้งหลายพร้อมนะครับที่จะเข้าไปชมกับเทควันโดสุดเท่หรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
โรงเรียนรังสิตสตาร์นะครับก็เกิดขึ้นมาประมาณ7 ปีแล้วนะครับก็ จากแรงบันดาลใจของผมนะครับซึ่งเป็นครอบครัวนักกีฬานะครับได้นำประสบการณ์เหล่านี้นะครับมาถ่ายทอดกับเด็กๆเป็นเวลาหลายปีนะครับสอนให้กับสโมสรนะครับได้รู้จักกับแฟนนะครับแฟนก็เป็นครอบครัวนักกีฬาเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นนักกีฬากระโดดน้ำทีมชาตินะครับก็อยากจะเปิด สถาบันนะครับหรือเป็น สำหรับสอนให้ความรู้นะครับเรื่องระเบียบวินัยต่างๆกับเกี่ยวกับเทควันโดซึ่งผมได้ ศึกษามาพอสมควรนะครับอยากถ่ายทอดให้เด็กๆนะได้มีระเบียบวินัยนะครับได้มี ความรักในกีฬานะมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะนะครับรู้จักหน้าที่ของตัวเอง รังสิตสตาร์ของเรานะครับส่งแข่งเกือบทุกเดือนนะครับส่งทั่วนะครับทั่ว ทั้งในต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพนะครับรายการสำคัญก็อย่างเช่นชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับของเราก็มีนะครับแชมป์ประเทศไทยของเรานะครับเด็กเก่งๆของเราก็มีหลายคนครับ สำหรับรังสิตสตาร์นะครับสอนนะครับเริ่มสอนเด็กตั้งแต่4 ขวบนะครับขึ้นไปนะ ขั้นต่ำคือไม่ให้ต่ำกว่า4 ขวบนะครับแต่ อายุ ขั้นสูงนี่คือเรียนได้ตลอดครับบางครั้งก็อาจจะมีผู้ปกครองมาเรียนกับลูกกับเด็กก็มีครับ สำหรับ รังสิตสตาร์นะครับนอกจากสอนให้เด็กนะครับรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะฮะรู้จักหน้าที่มีวินัยนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับยังสอน เน้นในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับเพื่อให้เด็กของเราเนี่ย เติบโตไปเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปครับ ก็สำหรับน้องๆนะครับที่ ยังไม่เคยเล่นกีฬานะครับชนิดใดก็แล้วแต่นะครับขอให้เลือกนะครับกีฬาที่เราชอบนะครับแล้วก็นำมาฝึกซ้อมนะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยที่ดีนะครับเพื่อจะได้นำไป เป็นประโยชน์กับตัวเองนะและครอบครัวในอนาคตต่อไปครับ
Looks like another win for me. It's the ultimate victory. Come military man.
เอาละครับ ต้องขอขอบคุณคุณครูไก่มากๆเลยที่มาให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสถาบันดีๆแบบนี้ ตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตไปดูน้องๆก่อน เห็นว่ากำลังเตรียมตัวกันอยู่ ไปดูน้องๆเขาเรียนกัน
Everybody get low. Everybody get low. Everybody get low.
ผมครับ ให้เร็วเตะให้แม่นนะให้โดนเกาะนะกลางลำตัวนะหรือว่าเวลาเตะจริงๆอาจจะโดนเตะหน้าก็ได้ แล้วอีก แล้วอีกแล้วอีก
Beef while they arguing, we'll be running in with the bags to get all the grams. Take it out your hands, take it out your hands. Money.
การเรียนการสอนของที่นี่นะครับ โอ้โห ครูไก่เนี่ยซึ่งเป็นคุณครูผู้สอนน้องๆ อย่างใกล้ชิดนะฮะ ทั้งท่วงท่าตั้งแต่พื้นฐานที่เป็นสเต็ปที่นักเทควันโดต้องมี จากที่พี่ตาตารู้มานะฮะ เทควันโดเนี่ยเน้นการเตะที่ว่องไวเป็นหลักเลย เพราะความไวของเท้านั้นนะครับ เป็นสิ่งที่กีฬาเทควันโดเนี่ยจะให้ความสำคัญมากๆ ฉะนั้นท่วงท่าลูกเตะเทควันโดจะมีหลากหลายรูปแบบ ขอบอกว่าหาตัวจับยากว่าจะเตะตรงไหน และน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยเห็นแค่นี้นะ ว้าว เตะไวมากๆ
เท้าดิเท้าดิ
น้องๆครับ หลังจากที่พี่ตาตาสังเกตน้องๆแต่ละคนเวลาเรียนเนี่ยพี่ตาตารู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนเขานะครับมีลักษณะแตกต่างกันไปนะบางคนก็ดูสอนยากยากบางคนก็ดูสอนง่ายเพราะว่าเด็กแต่ละคนเขาจะมีลักษณะนิสัยที่ดูจะแตกต่างกันไปแต่น้องๆเชื่อไหมครับว่าคุณครูไก่สามารถสอนวิชาเทควันโดให้น้องๆแต่ละคนเรียนไปพร้อมกันและก็เก่งเทควันโดได้เหมือนกันหมดเลยสุดยอดมากๆพี่ตาตานะชักอยากจะรู้แล้วนะครับว่าครูไก่เนี่ยเขามีเทคนิคการสอนยังไงที่ทำให้น้องๆเนี่ยมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันแบบนี้เรียนเทควันโดได้อย่างง่ายแล้วก็เก่งแบบนี้จังเลย
Don't get it confused, I'ma still show you how to grind. They tell me if I write a lullaby for the females, the these sales sure to skyrocket in retail.
แต่ดูน้องๆเข้าเรียนเนี่ยพี่ตาตารู้สึกว่าน้องๆที่นี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเตะแรงตะกี้นี่นะพี่ตาตาเข้าไปดูนะปักปักปักอุ้ยเห็นแล้วจุกแทนเลยนะเนี่ยยอดจริงๆว่าแต่ทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงปล่อยให้ลูกมาเล่นอะไรแรงๆแบบนี้เนี่ยสงสัยจัง
การที่คุณแม่ให้น้องปลื้มได้มาเรียนที่เทควันโดนี้ก็เหตุผลก็คือน้องปลื้มเมื่อก่อนเนี้ยตอนเริ่มเข้าโรงเรียนน่ะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงสุขภาพไม่ค่อยดี เป็นภูมิแพ้ตลอดต้องหาหมอทุกสัปดาห์เลยค่ะ แต่หลังจากที่ได้ให้น้องมาเรียนที่เทควันโดนี้ร่างกายสุขภาพดีขึ้นห่างจากการที่จะต้องพาไปหาหมอทุกสัปดาห์ค่ะ
เป็นความรู้สึกของแม่เองคือชอบ ชอบค่ะชอบ ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบแต่พอแบบ มาเรียนแล้วมีเพื่อนเยอะแล้วก็ชอบครูเขาแบบเป็นคนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบ ทำให้ชอบทุกอย่างเลยคือตอนนี้ก็เรียนต่อเนื่องเลยจากที่ปกติจะแค่จะมาลองอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะให้เขาแข็งแรง แล้วก็ออกกำลังกายเพราะอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะให้เล่นกีฬาสักอย่างหนึ่งนะครับแบบที่มีครูสอนแบบถูกต้องนะครับ
น้องเขาอยากเป็นนักกีฬาค่ะ เขาอยากได้ลงแข่งเพราะอยู่ที่โรงเรียนเขาจะเรียนธรรมดาไม่ได้ลงแข่งอะไรเลยอยากแข่งมาก
เขาเป็นคนชอบเล่นอะไรแรงๆก็เลยให้มาออกกำลังทางนี้และอีกส่วนหนึ่งคือเขาเป็นภูมิแพ้นะคะก็อยากให้เขาแข็งแรง
Unless I'm pointing something telling you get down. Oh, everybody get low. This is stick up, everybody get low.
ผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ น้องปลื้มมีร่างกายแข็งแรงแล้วก็ กระฉับกระเฉงแล้วก็ เหมือนกับว่าคล่องตัวขึ้นเคยแบบอืดอาดยืดยาดเพราะว่าเขาดูจะอ้วนไปนิดนึง ตอนนี้ร่างกายแบบคล่องตัวแล้วก็ฟิตขึ้นนะคะ
ก็คือจากเป็นคนที่ช้าแล้วก็ไม่ค่อยมีระเบียบนะก็คือเหมือนดีขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังต้องพัฒนาขึ้นไปอีกอะค่ะ
ก็ดีสุขภาพแข็งแรงไม่ค่อยป่วย
ถ้าเรื่องระเบียบวินัยนี้ก็จะพัฒนาดีเยอะนะครับเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นหลักด้วย
โอ้พัฒนาการเขาดีขึ้นเยอะค่ะเขาได้ป้องกันตัวเป็นน่ะ
ก็เขาเข้มแข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นอาการป่วยเนี่ย ลดลง
สงสัยพี่ตาตาต้องกลับไปขออนุญาตท่านพ่อท่านแม่ที่บ้านแล้วล่ะอยากแข็งแรงเหมือนน้องๆเขามั่งเอาล่ะแต่ตอนนี้ไปพักโฆษณากันก่อนช่วงหน้าพี่ตาตาจะพาไปคุยกับคุณครูแล้วก็น้องๆกันบ้างดีกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ
สนุกยกกำลังจ๋า
ธุรกิจขนาดเล็กธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจไหนๆก็มีพื้นที่โฆษณาทางทีวีได้ง่ายๆกับ MSS Cable Network อยากประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการอยากมีพื้นที่โฆษณาทางทีวีทั้งระยะสั้นและระยะยาวโทรหาเราสิคะ 085-681-3851 หรือ 02-567-3711 แพ็กเกจดีๆรอคุณอยู่เพียบ
ใกล้เข้ามาแล้วกับมหกรรมสงครามฟาดแข้ง เทศบาลนครรังสิตขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาฟุตซอลรังสิตคัพครั้งที่ 5 ระเบิดการฟาดแข้ง 17 นาฬิกาทุกเย็นวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เริ่มศุกร์ที่ 28 มิถุนายนถึงเสาร์ที่ 3 สิงหาคมณสนามข้างโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร
ขอเชิญพี่น้องประชาชนทั่วไปได้เข้าชมและเชียร์การแข่งกีฬาฟุตซอลของเทศบาลนครรังสิตครับจัดบริเวณริมเขื่อนข้างโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์ ในเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกสัปดาห์ครับขอเรียนเชิญมาชมมาเชียร์บุตรหลานของท่านครับ
ใครจะคว้ารางวัลในการแข่งขันฟาดแข้งสุดระทึกปีนี้มาลุ้นกันให้มันรับประกันความมันทุกแมตช์พลาดแล้วรอใหม่ปีหน้าอย่าพลาดซะละ
สนุกยกกำลังจ๋า
เทคนิคการสอนนะครับ จากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ที่ผมสอนเด็กมานี่ก็เกือบ 18 ปีแล้วนะครับก็ได้เห็น เด็กๆเนี่ย หลากหลายที่เข้ามานะครับบางคนก็มีความพร้อมทางด้านความคิดนะครับสติปัญญาทางด้านร่างกายแตกต่างกันบางคนเด็กบางคนเนี่ยต้องให้เวลานะต้องให้เวลากับเขามากกว่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยรับรู้ได้เร็วมากนะครับอย่างเช่นเด็กบางคนมีพรสวรรค์นะมีพรสวรรค์ครับก็จะเน้น ให้มากหน่อยนะครับเด็กที่ ไม่ค่อยมีความพร้อมอย่างเช่นทางด้านร่างกายนะครับทางด้านความคิดก็เรียนได้นะครับเรียนได้แต่ว่าผมก็จะดูแลเป็นพิเศษนะครับจะดูแลอย่างใกล้ชิดนะที่นี่รังสิตสตาร์จะเน้นเป็นเปรียบเสมือนครอบครัวมีปัญหาอะไรก็คุยกันแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ ไปพบปะพูดคุยกันนะครับใน หลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ การวัดผลนะครับก็จะมีการทดสอบนะครับ3 เดือนนะครับต่อ1ครั้งนะครับก็ผมจะเป็นผู้สอบเลื่อนสายนะครับเองแล้วก็จะมีใบประกาศสำหรับเด็กที่ผ่านการทดสอบนะครับ การป้องกันอุบัติเหตุในขณะเล่นกีฬานะครับในขณะเล่นกีฬาเนี่ยกีฬาทุกชนิดมีประโยชน์นะครับแต่ก็มีโทษนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้รับการฝึกอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับก็จะลดการบาดเจ็บลงได้นะครับผมก็จะเน้นในเรื่องการบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นให้ เด็กเนี่ยเตะในท่าทางที่ถูกต้องแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นถ้าเด็กฝึกนะฝึกฝนตามขั้นตอนที่ผมแนะนำนะครับอย่างถูกต้องเนี่ยเด็กก็จะเกิดการบาดเจ็บได้น้อยมากครับเพราะว่าอย่างเช่นพื้นสนามเนี่ยเราก็จะมีความยืดหยุ่นเซฟได้ดีนะครับเด็กล้มเด็กอะไรก็ไม่ถึงกับบาดเจ็บมากมายครับอาจจะเล็กน้อยนะครับก็ หายเป็นปกติได้ครับ
เป็นยังไงล่ะครับน้องๆเราได้รู้ไปแล้วนะครับว่าเทคนิคของการสอนของครูไก่เนี่ยเขาสุดยอดสุดเจ๋งแค่ไหนพี่ตาตาล่ะนับถือจริงๆสำหรับใครนะครับที่สนใจจะมาเรียนกับครูไก่ก็มาตามทางที่ครูไก่บอกได้เลยหรือโทรมาหาครูไก่หรือโทรมาหาพี่ตาตาก็ได้ว่าแต่ว่านะครับพี่ตาตาเนี่ยอยากรู้จังว่าน้องๆที่มาเรียนที่นี่เนี่ยทำไมถึงอยากมาเรียนแม่บังคับหรือเปล่านะไปแอบถามกันดีกว่า
Looks like another win for me.